อะไรนะ โอ้โห มีคนบอกรุ่น4ทำอะไรเราไม่ได้หรอก จำไว้นะคะ แล้วแคปไว้เลย แคปไว้เลย พี่จี้คิดถึงรุ่น1ไหม โอ้ โห จะไม่คิดได้ยังไงก่อน จริงๆรู้สึกผูกพัน มาก แบบก็มีคุยกับรุ่น2เหมือนกันว่า เนี่ย พอรู้ว่าจะหมดสัญญาของพี่รุ่น1อะไรเงี้ย แล้วก็ จะมีพี่เขาแกรด รู้สึกใจหายแปลกๆ แต่พอเข้ามาก็มีพี่เขาแบบอยู่ด้วยตลอดแล้วอะไรเงี้ย แล้วเวลาออกอีเวนต์เราก็จะออกคาๆกันไปจนแบบว่ามันก็สนิทกันด้วยบวกกับ theater มันก็ สนิทเงี้ย spoil รุ่น4เหรอ ตาเล็กน่ารัก spoil แล้ว อะไรนะ โอ้โห มีคนบอกรุ่น4ทำอะไรเราไม่ได้หรอก จำไว้นะคะ แล้วแคปไว้เลย แคปไว้เลย แคปไว้เลยว่าวันนี้พิมพ์อะไรไว้ แล้วเดี๋ยวรอดูกันวันเปิดตัวน้องเลย